สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ พ้อกันตอนเช้าครับผม มายามหนู ริมอ่างครับผม บ่รู้ว่าสิมีหนูบ่ แต่มีฮอยอยู่ครับ ของเก่าๆ มาใส่เบ็ดมื้อวาน มื้อแลงก็เลยมาใส่ไว้ครับผม หลังแรกบ่มีพี่น้อง <coughs> มดขึ้น ใส่เหยื่อมันครับผมมื้อนี้ มีฮอยอยู่ครับ แต่ว่าหั่น รู้ว่าหนูอยู่บ่นี่ครับ ฮอยขุดฮอยนั่นอยู่ครับผม ไปครับผม ลุ้นนำกัน ยังพี่น้อง ลากกลับเข้าไปในพุ้นครับ แล้วพี่น้อง นี่ครับผม แต้มแรกครับผม ขอเก็บก่อนครับ ครับผม ใส่สวยอยู่ครับ หนูตัวเดียวกันบ่พี่น้อง ใส่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวหากันครับผม นี่หยังพี่น้อง เอ้า ติดกบพี่น้อง กบตาย ใส่หนูพอติดกบ นี่พี่น้อง ติดกบครับ ไปครับ ลองดูพี่น้อง ปลา น่าสิเป็นปลากายครับ ปลาตองกาย ปลาหลายคัก ปลาหนองนี่ครับ บ่เข้าพี่น้อง หนูตัวเดียวกันนะบ่ครับผม เบิ่งเอาเลยพี่น้อง ขวยเพิ่นครับ แม่นเบิดเลยครับ ขวยนี่ เอาหญ้าปิดไว้ครับผมนี่ สงสัยหนูมีลูกครับ บ่เข้าพี่น้อง หลังนี้ก็ลั่นพี่น้อง มันบ่มีโต มาหมายที่สองครับผม นี่ก็อ่างครับผม อ่างเก็บน้ำ มาหันอยู่เทิงพุ้นครับ นี่หมายที่สอง บ่เอาพี่น้อง ฮอยหนูมันลงมานำฮิมอ่างนี่ครับ อ่างนั้นได้แต้มเดียว แต้มหนึ่งกับกบครับผม นี่ก็บ่เอาพี่น้อง เก็บกันครับ โอ้ บ่เข้ากับเลยพี่น้อง บ่เอาเลยครับ โอ้ย เห็นขี้ควายเพิ่นครับผม นี่ก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย ตาย หนูเป็นตาติดแต่พี่น้อง ของบ่ติด อิหยังมากัดเชือกผมบาด โอ้ นี่ครับขี้ควายเพิ่น ขี้บักใหญ่พี่น้อง นี่ขี้เพิ่น เอาปมือนี่ครับ โอ้ย นี่ก็บ่เอาพี่น้อง ป้า สิบ่หมานเลยครับผม หนูแต้มเดียวกับกบบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นตาติดแต่พี่น้อง ยังสองหลังอยู่ในนี่ครับผม โอ้ย บ่เอาอีหลีพี่น้อง โอ้ย หนูน้อยตัวเดียว เอาเก็บกันครับ มาหันใส่มาอยู่ในพุ่นครับ สุดตีนเขาพุ่นครับ เหลืออยู่นี่สองหลังครับผม ดูว่าสิมีโตบ่ อยู่หม่องนี้ครับ มันเป็นหมายเก่าเขาครับ ฮอยเขาใส่อยู่ ว่ามันมาพ้อคนแรก มันบ่แม่นพี่น้อง ไปที่ใดกับพ้อแต่อันหมายเก่าเขา ว่ามันมาใส่คนแรก มาพ้อคนแรก มันบ่แม่นพี่น้อง สองหลังสุดท้าย มีแต้มบ่ โอ้ย บ่มีพี่น้อง ไปครับ สองหลังอยู่พุ่น อีกหลังหนึ่ง อารมณ์แบบว่าพ้อหมายเทื่อแรก หมายคนแรก มันบ่แม่นครับผม ไปสิได้ก็มีแต่ฮอยเขาใส่ นี่ก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่ง บ่หมาน บ่หมาน หนูเป็นตาติดแต่พี่น้อง มันบ่ติด มันสิเบิดยามมันบ่ครับผม โอ้ นก ใส่กับ 18 หลัง สองหมาย สองอ่างครับผม ไปอ่างละตัวพี่น้อง กับกบตัวหนึ่งครับผม ไปครับ บ่หมานพี่น้อง มันเป็นตาติดอยู่ครับหนูน่ะ แต่ว่ามันบ่รู้ว่ามันเป็นหยัง มันสิเบิดยามมันบ่ครับผม หรือจั่งใด มันอยากฝนลงแหน่จักหน่อยล่ะครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่ฝนก็ตกแฮง มันก็ แต่ว่าหนูน่ะน่าจะตัวใหญ่ครับผม ขี้ห้าปมือนี่ครับ เดี๋ยวถ้ามันฝนบ่ตกผมสิมาแก้มือใหม่ครับผม เดี๋ยวน้ำหอมมาครับผม มื้อวานนี่บัดเอามันสำปะหลัง บ่คักปานใดครับผม มันสำปะหลัง บางทีมดก็ขึ้น ไปครับ กลับบ้านครับผม ตะเว็นขึ้นแล้ว 8-9 โมงแล้วครับ หมาจร พูดอะ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจครับ หาอยู่หากินครับผมพอได้แกงได้อ้อม หมาจรหลายครับ ไปครับผม คนบ้านนอกครับ